สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะ thanakrit channel นะในวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว EP ที่ 18 18 หรือ 17 เนี่ย 18 19 นะผมวันนี้นะฮะผม จริงๆสินค้าเนี่ยมันมีมานานแล้วแหละครับแต่ว่าผมเพิ่งมาเจอนะผมแล้วก็ ไปบ้านยายนะผมเห็นเขาซื้อเลรสนี้แหละแต่ว่าผมหาซื้อไม่เจอแล้วมีโอกาสเจอนะผม ก็คือเลโรส popcorn 3รสนั่นเองนะผม 3 in 1 นะผม popcorn mix นั่นเอง มีรสเชดดาร์ชีสคาราเมลแล้วก็ buttercorn นะผม เป็น3รสชาติในอันเดียวนะ เดี๋ยวเราแกะกินกันเลยครับผมไม่มีอะไรเดี๋ยวแล้ว โอ้ย โอ้กลิ่นอันนี้กลิ่นเชดดาร์ชีสนำนะครับผม รสแรกไม่รู้คือรสอะไรนะ คาราเมลครับวันนี้คาราเมล ภารกิจของผมคือนี้มี challenge นะต้องกินหา popcorn ที่มี3รสให้ครบ3รสให้ได้ตอนนี้คาราเมลได้แล้ว1อันนะครับ เชดดาร์ชีสกับ buttercorn อันนี้ชีส นะอันนี้ชีส แค่ buttercorn อันเดียวครับ ไอ้ก็ชีสเหมือนกัน อันนี้ buttercorn ชัวร์ buttercorn ครับอันนี้ ถือว่าอร่อยนะวันนี้ถือว่าอร่อย ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะจริงๆผมได้หาถุงเล็กนะครับ20 บาทจ้ะ ผมเจอแต่30 บาทนะครับทุกคน ผมว่านี่อร่อยนะ โอเคนะฮะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับวันนี้นะฮะขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผม